สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพ วันนี้ฮวงจุ้ยเวล ขอเสนอเรื่อง เดินจิตเข้าสู่ฌานคือยอดงานของใจนะครับ เดินจิตเข้าสู่โลกของฌานเป็นศาสตร์ยิ่งกว่าศาสตร์ เป็นศิลป์ยิ่งกว่าศิลป์ มีความละเอียดอ่อนและซับซ้อนในตัวเอง เกิดจากทักษะการฝึกปรือครั้งแล้วครั้งเล่า จะเอาสิ่งที่ได้ยินได้ฟังหรืออ่านจากตำรับตำรา มาเทียบเคียงนำจิตเข้าสู่ฌานไม่ได้ ผู้ปฏิบัติที่เคยได้ฌานมาแล้ว จะเดินจิตเข้าสู่ฌานได้ไม่ยาก หลวงพ่อทองใบประภัสโร วัดภูย่าอู่จังหวัดอุดรธานี พูดว่า พอกำหนดจิตในอารมณ์ที่เคย ได้เท่านั้น จิตก็จะพลันเข้าสู่ฌานที่หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นตามลำดับไป ท่านว่าเร็วมาก เหมือนสิ้น เหมือนลิ้นแตะรสแกง พลันที่ลิ้นสัมผัส แกงก็รู้รสชาติทันทีนะครับ ส่วนผู้ปฏิบัติที่ยังไม่เคยได้ฌานทั้งในชาตินี้และชาติก่อน แม้จะอ่านตำราหรือศึกษาเกี่ยวกับสมาธิมากแค่ไหน ก็ไม่ได้ช่วยให้เข้าฌานได้เลย เผลอๆ สิ่งที่ได้ศึกษามาจะเป็นอุปสรรคต่อการเข้าฌานด้วยซ้ำ เพราะการยึดติดอยู่ กับตำรานั่นเอง เออจึง เราจึงถูก อาจารย์เนี่ย บ่นอยู่เสมอว่า ไอ้พวกรู้มากจะยากนาน วิธีเดินจิตเข้าสู่ฌานสำหรับผู้ยังไม่เคยเข้าฌานมาก่อน ไม่มีวิธีไหนที่จะดีไปกว่าการกำหนดรู้ อยู่กับคำภาวนาที่ตัวเองเลือก จนกระทั่งจิตค่อยๆสงบแน่วแน่ลง แล้วปล่อยคำภาวนาทิ้ง อย่าได้เสียดายคำภาวนา ต้องปล่อยมันทิ้งไป จิตที่ปล่อยคำภาวนาได้จะเดินเข้าไปสู่ความสงบ จนสุดกำลัง จิตจะสงบนานเท่าใด แบบไหน อย่างไร อย่าสนใจ ปล่อยให้สงบลึกและนานที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปก่อน นะครับ หากอยากรู้ว่าตัวเองเข้าสู่ฌานที่เท่าไหร่กำลังได้สัมผัสกับอารมณ์ฌานอะไร ผู้ปฏิบัติจะไม่มีทางเดินจิตเข้าสู่ฌานได้ ต้องทำตัวเป็นคนโง่ก่อน แล้วค่อยไปฉลาดเอาทีหลัง เมื่อถอนจิตออกจากความสงบแล้ว ค่อยมาทบทวนทีหลังว่า อารมณ์ที่ตนเองได้สัมผัสขณะจิตเข้าสู่ความสงบนั้น มีลักษณะเป็นแบบไหนอย่างไร อาจารย์ผู้เชี่ยวชาญสมาธิสมัยก่อนได้แนะนำวิธีพิจารณา เพื่อให้ชำนาญการเข้าออกฌานไว้ห้าขั้น ดังต่อไปนี้นะครับ ขั้นที่หนึ่ง นึกอารมณ์ คือเมื่อได้ฌานครั้งแรก ผู้ปฏิบัติควรนึกถึงลักษณะอาการ ที่จิตก้าวเข้าสู่ความสงบ นึกถึงอารมณ์ที่ทำให้จิตตั้งอยู่ในความสงบได้นานจนกระทั่ง เข้าใจเหตุผลที่จิตสงบอย่างนั้นได้ อย่างชัดเจนและแจ่มแจ้ง แล้วจดจำลักษณะอาการและอารมณ์นั้นไว้ให้ดี เมื่อนึกถึงอาการและอารมณ์นั้นครั้งหลังจิตจะพลันสงบตัวลงทันที ขั้นที่สองนะครับ คือขั้นเข้าฌาน ฝึกหัดเข้าฌานอย่างช้าๆอย่ารีบเร่ง ค่อยๆเลื่อนความสงบของจิต ลงสู่ความสงบที่ละเอียดลึกซึ้งขึ้นไป ตามลำดับ ขณะที่ค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าสู่ความสงบนั้น ให้สังเกตความรู้สึกของจิตและอารมณ์ต่างๆที่ปรากฏมา ให้สัมผัสตามระยะที่เคลื่อนตัวเข้าไป เมื่อทำได้สำเร็จ ต่อมาให้หัดเลื่อนจิต เข้าสู่ความสงบให้ไวขึ้น จนสามารถเข้าไปสู่จุดสงบนิ่ง เป็นหนึ่งได้อย่างทันที ขั้นที่สามนะครับ พักจิตในฌาน คือฝึกให้จิตหยุดพักอยู่ในจุดแห่งความสงบนิ่งเป็นหนึ่ง เพียงระยะสั้นๆจนชำนาญดีแล้วค่อยกำหนดให้จิตทรงตัวนิ่งอยู่อย่างนั้น นานขึ้นทีละน้อย จนจิตสามารถพักตัว ในจุดสงบนิ่งเป็นหนึ่ง ได้อย่างยาวนานหลายชั่วโมง หรือหลายวัน เมื่อกำหนดจิตเข้าไปพักในจุดสงบนั้นทีไร ก็เป็นไปอย่างที่ต้องการทุกครั้ง ไม่ผิดพลาดคลาดเคลื่อน ขั้นที่สี่ ออกจากฌาน คือ ฝึกออกจากฌาน ควรทำเหมือนการเข้าฌาน อย่าได้ผีผามพรวดพลาดออกทันที ควรถอนจิตออกจากความสงบอย่างช้าๆ เมื่อจิตพักอยู่ในจุดสงบนิ่งเป็นหนึ่ง เต็มกำลังของมันแล้ว จิตจะไหวตัวเคลื่อนออกจากจุดสงบ ควรหัดเลื่อนจิตออกมาสู่ความรู้สึกปกติธรรมดาอย่างช้าๆ และสังเกตความรู้สึกต่างๆที่ได้สัมผัส ขณะเคลื่อนตัวออกมานั้น เมื่อชำนาญการได้ที่แล้ว ต่อไป ควรหัดถอนจิตออกจากฌานให้เร็วขึ้น จนทันทีที่นึกว่าออกจิตก็ถอดตัวออกจากจุดนิ่งสงบ เป็นหนึ่งได้ทันที ไม่มีการกระทบกระเทือนต่อ กายประสาทใดๆทั้งสิ้น มาถึงขั้นที่ห้า นั่นคือ ทบทวนฌาน เมื่อจิตถอดตัวออกจากฌานมาสู่ความรู้สึกปกติธรรมดาแล้ว อย่าพึ่งหุนหัน ลุกออกจากที่ หรือเปลี่ยนอิริยาบถ หรือหันไปสนใจเรื่องอื่น ให้หันมาสนใจกับประสบการณ์ที่ตนเพิ่งได้รับ ทบทวนดูลักษณะอาการที่ตัวเองนึกเข้าพักออก จากจุดสงบนิ่งเป็นหนึ่ง พิจารณาลักษณะอารมณ์ต่างๆที่ตนได้สัมผัส ครั้งต่อไป จึงหัดพิจารณาให้รวดเร็วขึ้น ทีละน้อย จนเมื่อนึกปุ๊บก็เข้า พัก ออก จากจุดสงบนิ่งเป็นหนึ่งได้ทันที ผู้ปฏิบัติสมาธิเมื่อทำจิตให้สงบนิ่งเป็นหนึ่งแล้ว ควรฝึกให้ชำนาญในการนึกเข้าพักออกทบทวน ทำอยู่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วจะทำนาจะชำนาญในการทำจิตให้เป็นสมาธิเองนะครับ นึกเข้าพักออกทบทวน นี่คือห้าขั้นตอนครับ ที่บอกข้างต้นว่าการเดินจิตเข้าสู่โลกของฌานเป็นศาสตร์ยิ่งกว่าศาสตร์เป็นศิลป์ยิ่งกว่าศิลป์ เพราะการนึกเข้าพักออกทบทวน เป็นกระบวนการธรรมชาติในการนำจิตเข้าสู่จุดสงบนิ่งเป็นหนึ่ง กระบวนการนี้ ธรรมชาติเป็นธรรมชาติที่เป็นกลาง ไม่เข้าข้างฝ่ายใด เพราะมีเพียงการ การนึกเข้าพักออกทบทวน แต่ไม่มีกู ผู้นึก เข้าพักออกทบทวน เมื่อผู้ปฏิบัติเข้าใจว่าการเดินจิตเข้าสู่โลกของฌานเป็นเพียงการ เป็นเพียงการนะครับ ธรรมชาติที่เป็นกลาง ไม่เป็นของใคร การเข้าสู่จุดสงบนิ่งเป็นหนึ่งก็เป็นเรื่องง่าย เพียงแค่กำหนดจิตก็สงบลงทันที แต่หากยังรู้สึกว่า กู คือตัวกูของกูอะไรเงี้ย นึก เข้าพัก ออกทบทวน จิตจะเข้าฌานไม่ได้ เพราะติดตัวกูผู้อยาก นึกเข้าพักออกทบทวน เดินจิตเข้าสู่ฌานจึงเป็นยอดงานของใจ ครับ บทนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ติดตามได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ ห้า แปด สาม หก หก ขอบพระคุณอย่างสูงครับ